สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นี่คือรายการคุยกับกังฟู โดยผมกังฟูไทยเพย์บอย แล้วก็
ดิฉันแต้วกัญญาการค่ะ
ครับเราก็มาพบกันเป็นประจำทุกคืน
ใช่ค่ะ
วันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา
ใช่ค่ะ 4 ทุ่มโดยประมาณค่ะ
ครับ เราก็พยายามที่จะนำเสนอในสิ่งที่มีสาระมีประโยชน์ แล้วก็เป็นสิ่งที่ใกล้ตัวสำหรับคุณผู้ชมโดยตรงเลย
ค่ะ
เพราะผมอยู่ในแวดวงของเรื่องเพศศึกษามาเนี่ยกว่า 40-50 ปี
ค่ะ
เข้าใจดีแล้วก็รู้ดี แต่บางทีเนี่ยไอ้เรื่องราวเหล่านี้
ค่ะ
อยากจะพูดลึกกว่านี้นะ แต่มันพูดไม่ได้
ค่ะ
ต
ติดตรงไหนิคะ
ดคอ <laughs> ติดคอ
<laughs>
ถ้าเป็นแบบ นั่งคุยกันจับกลุ่มคุยกันเนี่ยผมจะพูดได้ชัดเจนกว่านี้อีก
มันคุยกันได้
เพราะว่าอันนี้มันออกอากาศมามันก็ต้องมีข้อกำหนดมีข้ออะไรต่างๆอะไรเราก็เลยพยายามนะครับที่จะหาคำที่ใกล้เคียงที่สุดนะครับ
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยพูดกันเรื่องเพศเนี่ย ต้องพูดแบบหยาบๆนะ
ใช่ค่ะ พูดตรงๆต้องพูดตรง
มันถึงจะชัดเจนนะ อันนี้จริงๆพูดจะหยาบๆเลยนะมันถึงจะชัดเจน
ๆ ใช่ค่ะ
แต่มันเป็นไปไม่ได้ไงพอเป็นไปไม่ได้
ใช่ค่ะ
เลยลำบากมากในการที่จะพูด อย่างน้องแต้วเนี่ย พอมาทำรายการอย่างเงี้ยเขาไม่เคยทำรายการอย่างนี้ พอมาเข้ามาทำรายการอย่างเงี้ยเขินอายรู้สึกว่าพูดแล้วเอ้ยมันกระดากปากอะไรอย่างเงี้
ค่ะ
ยจริงๆแล้ว ผู้ชายรวมกลุ่มกันพูดเนี่ย
ค่ะ
ว่าหยาบแล้วนะ
ค่ะ
เชื่อไหม
ต้องเจอผู้หญิง
ผู้หญิงพูดเนี่ยหยาบกว่าอีกจะบอกให้
ลึกยิ่งกว่า แต่ว่าก่อนที่เราจะไปพูดกันลึกๆนะคุณอานะคะ วันนี้ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราอย่าง DBMP ดับเบิ้ลแม็ก Plus ด้วยนะคะ ที่สนับสนุนให้มีรายการดีๆอย่างรายการคุยกับกังฟูแบบนี้นะคะ ที่จะมาแชร์ประสบการณ์เรื่องราวต่างๆนะคะ เป็นการตอบปัญหานะคะ ที่คุณผู้ชมอยากรู้ค่ะ แล้วก็ปัญหาวันนี้ที่แต้วอยากรู้ก็มีค่ะคุณอา ก็คืออยากรู้ว่าผู้ชายส่วนใหญ่เนี่ยจะต้องรู้สึกว่าการที่เขามีขนาดใหญ่เนี่ยจะทำให้สามารถมัดใจผู้หญิงได้ อันเนี้ยเป็นความเขาเรียกว่าความเข้าใจที่ถูกของผู้ชายไหมคะ
คือ ในส่วนหนึ่งนะ
ค่ะ
คือเราตอบแบบเป็นกลางนะ
ค่ะ
โดยทั่วๆไปเขาจะว่าไอ้เล็กใหญ่ไม่สำคัญหรอกอะไรต่างๆเลย
ค่ะ
สำคัญไปก่อน
ค่ะ
สำคัญ แต่ว่า มันต้องอยู่ให้ถูกที่ถูกกาละแล้วก็เทศะของมัน
อือฮึ
สมมติว่าผู้หญิงไม่เคยผ่าน การมีเพศสัมพันธ์มาเลย แล้วไปเจอขนาดใหญ่ขึ้นมาทำไง
ใช้สารหล่อ
ใช่ไหม <laughs> ทำยังไง นี่ไงนี่ไงแล้วถ้าผู้หญิงเนี่ย ผ่านการมีเพศสัมพันธ์มาแล้วผ่านการมีลูกมาแล้วแล้วไปเจอ
ค่ะ
กระจ้อยร่อยเนี่ยมันจะเป็นยังไง
ค่ะ มันโอ๊ย <laughs> มันก็อาจจะโอ๊ย
<laughs> นี่ไงนี่ไง
ค่ะ
ถามว่าสำคัญไหมมันก็สำคัญแต่สำคัญให้ถูกที่ถูกทาง
ค่ะ
อย่าง เพศหญิงเนี่ย ถ้าผ่านการมีเพศสัมพันธ์มาแล้ว ช่ำชองหน่อย
ค่ะ
นะหรือว่าผ่านการมีลูกมีเต้ามาแล้วแน่นอน เขาย่อมต้องการขนาด
ค่ะ
ใหญ่เพื่ออะไรเพื่อกระชับ ในสิ่งที่เขาผ่านมา
อืม อือฮึ
แต่ถ้าเพศหญิง ที่เพิ่งเริ่มต้น แน่นอนอ่ะถ้าเขาไปเจอขนาดที่ใหญ่ขึ้นมา
ค่ะ
มันเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะรับได้ แต่โดยเฉพาะจริงๆแล้วเนี่ยผมบอกเลยนะครับ
อืม
ลองสังเกตดูนะครับ คนเราทุกคนนะครับ กล้ามเนื้อของคนเราเนี่ยมันยืดหยุ่นได้เพียงแต่ว่าเป็นหรือไม่เป็นเท่านั้นในการที่จะทำมัน
ค่ะ
ลองเอานิ้วก้อย
ค่ะ
แหย่รูจมูกดูสิครับสบายไหมครับสบาย แล้วลองเอานิ้วโป้งแหย่จมูกดูสิครับ มันก็เข้าได้ครับแต่มันอึดอัดหน่อย
ค่ะ
ใช่ไหมมันอึดอัดหน่อยเอาลองดูดิ นิ้วโป้งกับนิ้วก้อยเนี่ย มันใหญ่เล็กกัน2 เท่าตัวแต่ทำไมมันยังเข้ารูจมูกที่เป็นรูเดียวกับนิ้วก้อยได้
ค่ะ ค่ะ
เพราะอะไรเพราะ การเอานิ้วโป้งเข้ามันก็ต้องมีทะแยงซ้ายทะแยงขวาค่อยๆงัดค่อยๆแงะแล้วก็ค่อยๆดันเข้าไปก็เหมือนกันแหละครับ เพศหญิงเนี่ย โดยทั่วไปแล้ว บางทีเนี่ย เยอะๆนะ
ค่ะ
ที่บ่นออกมา ว่า พอร่วมกับแฟนแล้วเนี่ย ทำไมมันเจ็บ
ค่ะ
เจ็บแสบ
เพราะอะไรคะคุณอา
ไม่อยากร่วมเลยมันเจ็บมันแสบทุกครั้งไปก็เพราะอะไรล่ะครับ เพราะหนึ่งนะครับ เพศชายเนี่ย ไม่เป็นมวย
อืม
เพศหญิงเนี่ยต้องเข้าใจนะครับ เวลาที่จะมีอะไรเนี่ยเพศหญิงเนี่ย ต้องมีอารมณ์ก่อน ต้องมีอารมณ์ต้องมีความกระสันก่อน
ไม่ใช่มาถึงปุ๊บใส่เลย
เพราะ ใช่เพราะเพศหญิงเนี่ยก็มีน้ำหล่อลื่นนะครับ
<chuckles> ค่ะ
เพศหญิงต้องมีน้ำหล่อลื่นเพื่อในการชโลมเพื่อให้สะดวกในการเข้าออก
ค่ะ
ไอ้โดยมากแล้วเนี่ย เพศหญิงที่บ่นว่าแสบที่อะไรเนี่ยเพราะอะไรเพราะเพศชายเนี่ยไม่ได้ไปกระตุ้นไปปลุกเร้า
อืม
ทำให้มีการ
ไม่ได้มีการเล้าโลมก่อน
หลั่ง ไอ้
สารหล่อลื่นของผู้หญิง
หล่อลื่นออกมาเลย
ค่ะ
แล้วก็ไปถึงก็ปุ๊บปั๊บก็เสียบปลั๊กกันเลย
มันก็อาจจะมีการเสียดสีของเนื้อขึ้นมา
แน่นอนอ่ะ ลองเอานิ้วกับนิ้วถูดูสิ มันก็ร้อนอ่ะ นะ
ค่ะ
ถ้าเอา น้ำมันมะกอกหรืออะไรหยดสักหยดหนึ่งมันจะลื่นแป๊ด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 
ค่ะ
นี่ไง ผู้หญิงเนี่ย ถ้าไม่มีอารมณ์เนี่ย น้ำหล่อลื่นจะไม่มี
ค่ะ
ถ้าไม่มีแล้วเราฝืน ถ้าเราฝืน ฝ่ายหนึ่งก็เจ็บ
อาจจะอักเสบขึ้นมาได้
แต่เจ็บด้วยกันทั้งคู่นะครับเจ็บด้วยกันทั้งคู่นะครับ เจ็บด้วยกันทั้งคู่นะครับ
เพราะว่าตัวผู้ชายเองเขาไม่มีสารหล่อลื่นอยู่แล้ว
มีผู้ชายมีพอมีอารมณ์ปุ๊บเนี่ยมันจะมีหล่อลื่นมาอยู่ตรงปลายหัวนิดเดียวแต่
อ่าแต่มันนิดเดียว
มันไม่ชโลมมันไม่ชโลมไอ้รอบด้ามของมัน
อืม อืม
ของผู้หญิงเนี่ยน้ำหล่อลื่นเนี่ยถึงจะชโลมรอบด้าน ของผู้ชาย
อืม ค่ะ
ก็ดีกัน เพราะฉะนั้นมันต้อง balance กัน มันต้องเสมอกัน
ค่ะ
เขาถึงบอกว่าไง การที่จะมีเพศสัมพันธ์กันเนี่ยฝ่ายชายเนี่ยจะต้องเป็นฝ่ายเล้าโลมเป็นฝ่ายที่จะกระตุ้นทำให้เพศหญิงเนี่ย
ค่ะ
ก็เหมือนกับถ้าผู้ชายจะเป็นมวยอ่ะ เขา บอกให้มันหยาบนิดนึงก็คือล้วงลงไปแล้วเจอลื่นๆก็โอเคละ
<laughs> ก็ใส่ได้เลย
ถ้าล้วงลงไปแล้วยังแห้งๆอยู่อย่า
อืม
นั่นแหละคือการเจ็บแสบ
ค่ะ
เพราะผู้หญิงยังไปไม่ถึงจุด
อาจจะบาดเจ็บทั้งคู่
ผู้หญิงยังไปไม่ถึงในการที่จะมีหลั่งน้ำหล่อลื่นออกมานี่ไง ง่ายนิดเดียว ผู้ชายส่วนมากแล้วทีนี้บอกว่าใหญ่เล็กเนี่ย ผู้ชายเนี่ยผมบอกเลยนะครับอย่าไปคุยเลยไอ้เรื่องใหญ่
<laughs> ค่ะ
บางคนบอกโอ้โหทอดแขนเลยบางคนบอกอะไรผมบอกกระจอกทั้งนั้นเลย
เพราะว่าบางทีพอใหญ่จริงเนี่ยแต่ว่าพอเอาเข้าจริงๆตอนทำงานจริงใช้งานจริงไงคุณอา
ให้ใหญ่ขนาดไหนก็ไม่มีทางหรอกครับผู้หญิงอะ คลอดลูกมาหัวเด็กขนาดไหน แล้วใหญ่เท่าหัวเด็กไหม
ค่ะ
เอาไปเยอะ
ผู้หญิงรองรับได้ทุกไซส์ค่ะต้องบอกงี้
โอ้โห ใช่ไหม
<laughs> ไม่ว่าจะใหญ่มากขนาดไหนแต่ของผู้หญิงใหญ่กว่าค่ะ
คือบางทีเนี่ยใหญ่เล็กเนี่ย นะมันก็สำคัญแต่ว่ามันเป็นส่วนประกอบ
ค่ะ ค่ะ
แต่ในเรื่องราวเหล่านี้แล้วเนี่ย มันอยู่ที่อะไรวะลีลาเทคนิคลูกเล่น
อืม
พลิ้วไหว นะแล้วก็ในการที่จะ มีความเป็นไปในเรื่องของลักษณะอาการท่าทาง
บางทีใหญ่ไปแต่คล่อมจังหวะก็ไม่ได้นะคุณอาเนาะหรือบางทีใหญ่ไปแต่พอใช้งานจริงปุ๊บอ้าวคออ่อนระหว่างทางอย่างเงี้ยคุณอา
ใช่ ใช่ใช่ จริงๆเนี่ย ถ้าผมจะบอกเลยเนี่ย
ค่ะ
มัน ทำให้ฝ่ายหญิงเนี่ย ถึงขั้นถูกใจ
อือฮึ
แล้วก็ถึงขั้นมีความสุขมีความเสียวจริงๆเนี่ย มันมีอยู่จุดเดียวเท่านั้นเอง
ยังไงคะ
มันมีอยู่จุดเดียวแต่เดี๋ยวว่า มันเรื่องมันยาวอ่ะ
อ๋อมันจะต้องคุยกันยาวหน่อยเรื่องแบบนี้
ใช่เรื่องมันยาวเดี๋ยวเอาไว้ช่วงหน้าเดี๋ยวเบรกหน้าเทคนิคนิดหนึ่งอันนี้หัวใจเลยนะไม่มีใครพูดถึงเลยผมกล้าพูดเลยตั้งแต่คุณเกิดมาคุณก็ยังไม่เคยได้ยินเลย
คือ คุณอาจะมาแนะนำเทคนิคให้ ค่ะ
ว่าไอ้ตรงนี้น่ะใครจะเป็นคน
ค่ะ
พูดแล้วใครจะเป็นคนรู้ผมกล้าพูดได้โดยตรงเลยนะครับไอ้สิ่งเหล่านี้เพราะฉะนั้น
เอาเป็นว่าเบรกหน้านะคะเดี๋ยวคุณอามาแชร์ให้ฟังว่าจะมีเทคนิคอะไรนะคะที่จะมาฝากคุณผู้ชมค่ะ
ใช่ ใช่ ใช่ครับช่วงนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ครับ
ค่ะ
DBMP Double Max Plus อยู่คู่ชายไทย ช่วยชายไทยให้มีสุข
ด้วยงานของผมนะครับผมอยู่หน้าจอตลอดเวลาทำให้เรารู้สึกอ่อนล้าอ่อนเพลียไม่สดชื่นกระปรี้กระเปร่านะครับพอกลับบ้านไปนะครับปรากฏว่านอนอย่างเดียวครับไม่ทำการบ้านภรรยาบ่นมากครับจนถึงขั้นมีปากเสียงกันเลยนะครับทำให้ผมรู้สึกเครียดมากครับยิ่งเครียดนะครับทำให้ผมรู้สึกหงุดหงิดมากครับรู้สึกสูญเสียความมั่นใจครับจนวันหนึ่งครับผมมาเจอนี่ครับ Double Max Plus ครับเขาให้ทาน2แคปซูลนะครับก่อนทำกิจกรรมนะครับพอผมทานไปนะครับปรากฏว่าได้ผลครับภรรยาก็ happy ผมก็ happy ครับทำให้รู้สึกผมกระชุ่มกระชวยกลับมาเป็นหนุ่มอีกครั้งหนึ่งครับทำให้ผมมั่นใจขึ้นมากครับทุกวันนี้นะครับ ผมขาดไม่ได้เลยครับ Double Max Plus
หญ้าหนอนตังถังเช่า เป็นหญ้าหนอนที่มาจากเทือกเขาทิเบต จากแหล่งกำเนิดของหนอนถังเช่า ที่คัดสรรมาเป็นอย่างดี มีสรรพคุณการบำรุงเพศ หญ้าหนอนตังถังเช่า ช่วยบำรุงร่างกาย บำรุงกำลัง เพิ่มภูมิต้านทานโรค ทำให้ร่างกายสดชื่น ช่วยแก้อาการอ่อนเพลีย ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระในร่างกาย ช่วยชะลอความแก่ชรา และความเสื่อมของเซลล์ต่างๆ ในร่างกาย ช่วยในด้านอารมณ์ ช่วยระงับประสาท ทำให้จิตใจสงบ ลดอาการหงุดหงิด ลดความซึมเศร้า ช่วยต่อต้านเซลล์มะเร็ง และลดการแพร่กระจายของเซลล์มะเร็ง โสม เป็นสมุนไพรที่กล่าวขานกันมานานจากอดีตจนถึงปัจจุบัน ในเรื่องของยาบำรุงร่างกาย ซึ่งโสมนับว่าเป็นพระเอกในเรื่องของยาชูกำลัง คนจีนในสมัยก่อนนำมาทานทุกวันจะทำให้แข็งแรง ไม่แก่ง่าย รักษาโรคภัยที่มักเกิดกับคนสูงอายุ โสมเป็นสมุนไพร เป็นยาอายุวัฒนะ ใช้เป็นยาบำรุงกำลัง บำรุงอวัยวะภายในร่างกาย ทำให้ร่างกายชุ่มชื่น ช่วยแก้อาการอ่อนเพลีย โสมยังมีสรรพคุณเป็นยาช่วยบำรุงหัวใจ ช่วยป้องกันโรคหัวใจขาดเลือด ป้องกันสภาวะเส้นเลือดอุดตัน
DBMP Double Max Plus ได้รับการรับรองจากสำนักคณะกรรมการอาหารและยา มีเครื่องหมายฮาลาลสำหรับผู้บริโภคที่นับถือศาสนาอิสลามสามารถรับประทานได้ และผลิตจากโรงงานที่ได้รับมาตรฐานการผลิต GMP นอกจากนี้ยังได้รับการรับรองมาตรฐานการผลิตอย่าง HACCP ซึ่งเป็นมาตรฐานระดับสากล เพราะผ่านการตรวจสอบตั้งแต่การวิจัย การผลิต การบรรจุสินค้า การตรวจสอบโรงงาน การตรวจสอบสินค้า จนส่งถึงมือผู้บริโภค
โปรโมชั่น DBMP DBMP แบบพกพา 10 กล่อง 20 แคปซูล ราคา 750 บาท DBMP 1 กระปุก 30 แคปซูล ราคา 1,200 บาท แถมฟรีแบบพกพา 3 กล่อง 6 แคปซูล ชนิดน้ำ 2 หลอด DBMP 1 กระปุก 60 แคปซูล ราคา 2,150 บาท แถมฟรีแบบพกพา 8 กล่อง 16 แคปซูล ชนิดน้ำ 4 หลอด น้ำหอมฟีโรโมน 1 หลอด DBMP 2 กระปุก 120 แคปซูล ราคา 3,800 บาท แถมฟรีแบบพกพา 16 กล่อง 32 แคปซูล ชนิดน้ำ 8 หลอด น้ำหอมฟีโรโมน 2 หลอด DBMP ชนิดน้ำ 12 หลอด ราคาเพียง 990 บาท แถมฟรีกาแฟ DBMP 2 ซอง เจลนวด ST Active Body Serum 1 หลอด 50 มิลลิลิตร ราคา 1,250 บาท แถมฟรีชนิดน้ำ 2 หลอด กาแฟ DBMP 3 กล่อง 30 ซอง ราคา 990 บาท แถมฟรีชนิดน้ำ 2 หลอด
ถ้าใครสนใจผลิตภัณฑ์ DBMP Double Max Plus แล้วไป search เจอตามช่องทางอื่นๆ ให้สังเกตง่ายๆว่าถ้าราคาถูกมากๆนั่นคือของปลอมค่ะ อย่าหลงเชื่อและหลงใช้นะคะ และที่สำคัญจะเป็นอันตรายต่อตัวคุณค่ะ ถ้าเกิดว่าอยากจะซื้อผลิตภัณฑ์ DBMP Double Max Plus ทั้งที อย่าลืมมาซื้อทางช่องทางของเรานะคะ
มั่นใจมากๆนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเลยอยากให้ทุกคนเนี่ยนะครับมั่นใจเหมือนกับผมด้วยครับเพราะว่าทานแล้วเนี่ยสุขภาพดีจริงๆสิ่งแรกเลยครับที่สัมผัสได้นั่นคือนะครับไม่ว่าจะเป็นในช่วงของการตื่นนอนมาตอนเช้าร่างกายสดชื่นสดใสรู้สึกเฟรชนะฮะร่างกายแข็งแรงจริงๆและที่สำคัญครับผมอยากจะบอกว่าโอ้โหไม่มีสักวันไหนวันหนึ่งที่ผมรู้สึก คืนนั้นไม่มีความสุขเลยจริงๆผมอยากจะเชิญชวนทุกท่านนะฮะหันมาใส่ใจสุขภาพตัวท่านเอง เพราะสุภาพบุรุษหรือว่าท่านชายนั่นเองครับแนะนำเลยครับ
อ่ะนี่คือรายการคุยกับกังฟูนะครับ ดำเนินรายการโดยผมกังฟูไทยเพย์บอยแล้วก็
ดิฉันแต้วกัญญาการค่ะ
เราก็มาพบกันเป็นประจำทุกคืนนะครับวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา
ค่ะ 4 ทุ่มโดยประมาณนะคะ
ครับ
แล้วก็เบรกเมื่อกี้คุณอาบอกว่าจะมาแชร์เทคนิคมาเล่าให้ฟังว่า
ก็
เอ้ย จะต้องมีการปรับยังไงเปลี่ยนยังไงไม่ใช่แค่ขนาดใหญ่อย่างเดียวใช่ไหมคุณอา
ผมกล้าพูดเลยนะครับ รับรองว่า คุณผู้ชมที่ชมอยู่ในรายการนี้นะครับ
ค่ะ
รับรองว่าไม่เคยได้ยินคำที่ผมจะพูดต่อไปนี้ ผมอยู่ในวงการนี้มาตั้ง 40-50 ปีแล้วผมรู้ดีหมดทุกอย่างเลย
ค่ะ
แม้แต่น้องแต้วก็ไม่รู้ เอ้าผมกล้าพูดเลยแต่วันนี้ที่มาเปิดเนี่ยเพราะมันเป็นความรู้ครับผมไม่ได้มาพูดหยาบหรือว่าพูดสกปรกหรืออะไร
ยังไงคะคุณอา ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าคุณจะไปหาข้อมูลจากในห้องสมุด ในตำราหรืออะไรไม่มีครับมันอยู่ที่ ผมมีประสบการณ์แล้วก็รับรู้มา
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ย ทุกวันนี้นะครับ ผู้หญิงกับผู้ชายที่มีเพศสัมพันธ์กันนะครับ
ค่ะ
ที่มีเพศสัมพันธ์กัน เข้าใจผิดกันทั้งนั้นในเรื่องที่ว่า
ยังไงคะ
ไอ้วิธีการในการที่จะมีอะไรกันเนี่ย
ค่ะ
นะครับ มันใช่ครับ แต่ว่ามันก็สวรรค์ มันก็สวรรค์นะ
อืม
แต่มันยังไม่ถึงสวรรค์ชั้น 7
นี่ บางทีไปถึงชั้น2ชั้น3ก็
แค่นั้นแค่นั้นแค่นั้น
แค่ลงมาแล้ว
แต่ว่าชั้น 7เนี่ยคุณไปไม่ถึงแล้วผมเชื่อว่าทุกคนก็แทบจะไม่รู้เลย
ค่ะ
ผมกล้าพูดนะครับ
ยังไงคะคุณอามันมีเทคนิคยังไงคะที่เราจะไปจนถึงชั้น7ได้อะค่ะ
อยากรู้เลยสิ <laughs>
อยากรู้แล้วค่ะ
เคยสังเกตไหมครับ จุด กระสันของผู้หญิง
ค่ะ
อยู่ตรงไหนครับ
ตรงไหนคะคุณอา
ไม่ได้อยู่ตรง เข้าออกครับ
ค่ะ
มันอยู่ส่วนบนครับ
ตรงไหนคะ
อยู่ส่วนบนไงส่วนบนของเข้าออก
อ๋อ
ส่วนบนเห็นไหม ถ้าบางครั้งที่เราดูเราจะดูทางไอ้ทางวิดีโอทางคลิป
อือฮึ
X ที่อยู่ในโทรศัพท์มือถือมีมากมาย อันนี้เป็นความรู้ครับไม่ใช่เป็นเรื่องของสกปรกนะครับ แล้วก็เป็นแท็กติกเป็นลีลาลูกเล่น
อันนี้ไหมคุณอาที่แบบไอภาษาที่กลางๆที่เขาพูดเขาเรียกว่าคริสตอริสป่ะคะ
ในเรื่อง ใช่ ใช่เห็นไหมแต่บางทีเห็นไหม ไอ้ตรงที่ทางเข้าออกเนี่ยมันก็สวรรค์แต่มันสวรรค์ชั้น 1ชั้น 2แต่ถ้ามีอะไรไปโดนสวรรค์ชั้น 7ตรงนั้นล่ะ
อืมก็คือเหมือนเวลาถ้าเรามีอะไรกันแล้วไปสัมผัสมันด้วยอย่างนี้ไหมคะ
ใช่ ใช่
<laughs> อันนี้หนูเข้าใจถูกไหม
แล้วนะถูก แล้ว สวรรค์จริงๆอ่ะ ผมถามว่า ทำไมเพศหญิง ชอบอยู่ข้างบน
อืมทำไมคะเพราะว่าเขาควบคุมได้
เพราะว่าสวรรค์เขาถึงสวรรค์ชั้น 7เขาไงใช่ไหมถูกไหมถูกไหมแต่ถ้าเพศชาย
อ่า
เป็นฝ่ายกระทำ
ค่ะ
เพศชายไม่สามารถถึงสวรรค์ชั้น7เขาได้
อืม
เพราะอยู่แค่สวรรค์ชั้น1ชั้น2วิธีการ ที่ จะถึงสวรรค์ชั้น7ได้
ค่ะ
ผู้ชายต้องโน้มตัวเข้าไป
อืม
ในการที่จะไป ให้เสียดสีถูกกับตรงนั้น
ค่ะ
ก็คือโยกตัวขึ้นโยกตัวลงบ้างก็แค่นั้นไม่งั้นทุกวันนี้เห็นไหมครับผมกล้าพูดเลยผู้หญิง100 คนเนี่ย ผู้หญิง95 คนจะบอกว่าขอขึ้นข้างบน เพราะอะไรเพราะเขาสามารถที่จะสะบัดตัวเองถัดตัวเองเพื่อให้โดนสวรรค์ชั้น7เขา
อืม อืม ค่ะ
นี่คือชัดเจนเลย
แต่ถ้าใครไม่เห็นภาพเราแนะนำว่าไปดูตามคลิปได้นะ
ก็ไม่ผมพูดอย่างนี้คุณก็ต้อง วาดภาพแล้วก็ดึงเอา
<laughs> อ่า
ส่วนในการที่คุณจะไปกระทำแบบนั้น
หรือว่าไปลองทำดูซิ
คุณ
เย็นนี้คืนนี้
ทำอย่างไร ทำอย่างไรก็ได้ให้มันโดนสวรรค์ชั้น7เท่านั้นเองเท่านั้นเองนี่คือเรื่องจริง
หรือว่าบางคนนะคุณอาพอดูรายการเราจบปุ๊บอ้าวเดี๋ยวไปลองซะหน่อยดีกว่า
อย่า
ได้ไหมได้เหมือนกัน
ถ้าลองนะหนึ่งผู้ชายเราเนี่ยบอกแล้วว่า
<laughs> ค่ะ
ไอ้ทำสวรรค์ชั้น7น่ะ มันก็ว่ายากอยู่แล้วนะ
ค่ะ
แต่ไอ้ที่มันจะยากกว่านั้นก็คือต้องแข็งแกร่ง
อืม
แล้วต้องมีพลัง ไม่ใช่ว่าแข็งแต่ต้นๆพอไป
กลางๆเริ่มกลางๆแล้วเริ่ม
กลางๆมันไปไม่ถึงนะ
อืม
ไอ้สวรรค์ชั้น7ต้องแข็งแกร่งจริงๆนะถึงจะไปถึงเพราะฉะนั้นแน่นอนเลย
ค่ะ มีวิธีแนะนำไหมคะถ้ามันไม่แข็งแกร่งคุณอา
ก็ดีไง ก็บอกว่าดับเบิ้ลแบ็กเนี่ยถ้ามันแข็งแกร่งได้นะมันไปถึงได้นะ รับรองเลยคุณคือยอดชายชาตรีแล้วก็เป็นที่หลงไหลของกันนั้น
คือผ่านมาหลายแบบสัปดาห์มากๆหลายวันมากๆที่คุณผู้ชมเนี่ยเขาดูอยู่คุณอาจะแนะนำตลอดเลยว่า Double Max Plus เนี่ยช่วยแต่ว่าหลายคนยังไม่รู้ว่าเอาแล้วเขาช่วยยังไงเราจะต้องทานยังไงหรือว่าจะต้องเอาผงไปโรยอะไรไหม
อ่ะ
เนี่ยมันมีคนที่แบบว่าบางคนอ่ะเข้าใจแบบนี้ว่าเอ๊ะพอมันเป็นแคปซูลแล้วมีผงข้างในเราจะต้องไปเทผสมน้ำไหมอะไรอย่างเงี้ยคุณอา
ใช่ ใช่ เอามาทานง่ายนิดเดียวเลย
ค่ะ
เราอย่าง DBMP Double Max Plus เนี่ยผมแนะนำเลยนะครับทานก่อนนอนครับ
ค่ะ
ทานก่อนนอนดีที่สุดเพราะอะไรเพราะว่า ถ้าไปทานตอนอื่นทานได้ครับแต่ทานได้เนี่ย มัน มันทานเข้าไปแล้วเนี่ยเพราะว่าเราไปทานน้ำทานกาแฟทานขนมทานผลไม้
อืม ค่ะ มันจะเป็นการรบกวน
มันจะถูกแย่งไปนิดหนึ่งถูกแย่งไปนิดหนึ่งมันแน่นอนอ่ะมันก็เจือจางไปนิดหนึ่งแต่ถ้าตอนก่อนนอนเนี่ย
อืม ค่ะ
เราทานปุ๊บเรานอนเลยเราไม่ทานอะไรเลยเพราะฉะนั้น ดับเบิ้ลแม็กพัทมันจะลงไปแล้วมันจะแตกได้เต็มร้อยเลยขยายได้เต็มร้อยพอตื่นเช้าขึ้นมาเรารู้เลยจุกกูจุกกู
ร่างกายเราก็จะดูดซึมได้ดี <laughs> ก็คือไม่ต้องไปแบบว่าเอ้ยเอาผงออกมาผสมน้ำก็คือมีแคปซูลเนี่ยทานไปหนึ่งแคปซูลแล้วทานน้ำตาม
ใช่ใช่ใช่ทานง่ายๆเลย แล้วก็ทานง่ายนะ ก่อนจะมีอะไร
ค่ะ
ก่อนจะมีอะไรสักครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่ง
ค่ะ
ทานเข้าไปสักเม็ดหนึ่งเพราะอะไรเพราะว่ามันไม่ใช่เป็นตัวเร่งนะแต่มันจะเป็นตัวช่วย
ค่ะ ค่ะ
ที่ทำให้ มันมีพลังขึ้นมีระยะทางขึ้น
อือหือ
มีความอึดขึ้นทุกอย่างมันจะช่วยเพราะว่าพอเริ่มต้นปุ๊บเนี่ยมันก็เริ่มวิ่งอะ
ค่ะ
ระยะ50วิ่ง100 เมตร50 เมตรมันจะช่วยคุณละในการแข็งแกร่งในการอะไรต่างๆอะไร
บางทีเหมือน feel อารมณ์มันแบบในเรื่องของ feel มันดีขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าดับเบิลแม็กนี่แหละจะช่วยคุณได้แน่นอนเลยไอ้ที่ไหนที่อ่อนแอไม่ค่อยตื่นตัวไม่ค่อยแข็งแรงไม่ค่อยอะไรนะแล้วก็อยากจะไปถึงสวรรค์ชั้น 7ชั้น7ทำได้แต่คุณต้องแข็งแกร่ง
ค่ะ ค่ะ ใช่
แล้วก็แข็งแรงมีพลังขึ้นมาเพราะฉะนั้นแน่นอนครับ ไอ้ DBMP Double Max Plus เนี่ยที่ผมมานั่งอยู่เนี่ยแล้วมาพยายามอธิบายให้คุณเข้าใจแล้วก็แนะนำในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเพศศึกษากับคุณเนี่ยก็เพื่อคุณจะได้มีศักยภาพแล้วก็มีชีวิตมีความเป็นอยู่ในการครองคู่ครองเรือนได้ดีขึ้นเท่านั้นเองครับ
ใช่ คุณอาค่ะถ้าคุณอาพูดขนาดนี้แล้วหนูอยากจะให้โปรโมชั่นคุณผู้ชมค่ะสำหรับใครที่อยากสุขภาพดีมีพลังแบบที่คุณอาบอกนะคะนี่เลยค่ะมีโปรโมชั่นนะคะสำหรับ
ใช่ใช่ ใช่
DBMP Double Max Plus 1 กระปุกแบบนี้30 แคปซูลนะคะในราคาเพียงแค่ 1,200 บาทค่ะในนี้นะคะราคา 1,200 บาทเรามีของแถมให้ด้วยค่ะเป็นแบบพกพานะคะให้อีก 3 กล่องเป็น 6 แคปซูลค่ะยังไม่พอค่ะให้นี่อีกชนิดน้ำนะคะให้อีก 2 หลอดค่ะในราคาเพียงแค่ 1,200 บาทเท่านั้นนะคะหรือว่าใครที่รู้สึกว่าเอ๊ะอยากทานยาวๆสัก 2 เดือนจังเลยค่ะนี่เลยค่ะแนะนำว่าเป็นเซตนี้เลยค่ะ 1 กระปุกนะคะ60 แคปซูลในราคา 2,150 บาทแต่ยังไม่พอค่ะเรามีของแถมให้นะคะเป็นแบบพกพาอีก 8 กล่องค่ะคุณได้ไปอีก 16 แคปซูลนะคะแล้วก็มีชนิดน้ำนะคะให้อีก 4 หลอดค่ะพร้อมกับแถมนี่ให้อีกค่ะเป็นน้ำหอมฟีโรโมนให้อีก 1 หลอดค่ะในราคาเพียงแค่ 2,150 บาทเท่านั้นค่ะถ้าใครสนใจคุณอาสามารถสั่งซื้อได้ที่ไหนคะ
เบอร์โทรศัพท์ที่หน้าจอนี่เลยครับนะครับเบอร์โทรศัพท์ที่หน้าจอนี่เลยที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี่เลย
ค่ะ
แล้ว อธิบาย ซ้ำสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
ของแถม เป็นแพ็คใช่ไหม
ใช่เป็นแบบแคปซูลแบบนี้แบบพกพา
แคปซูล 1แพ็คมี2แคปซูลนะครับ
ใช่ค่ะ
แถม8แพ็คนี่ได้ถึง16แคปซูลนะครับได้อีกเกือบครึ่งขวดเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะให้เยอะๆเลยแล้วก็ชนิดน้ำแบบนี้ก็แถมให้อีกนะคะ
<laughs> ใช่ ถ้าสนใจนะครับเบอร์โทรอยู่หน้าจอนี้ได้เลยครับแล้วก็แน่นอนครับวันนี้
ก็ หมดเวลาของพวกเราแล้วนะคะแล้วก็วันนี้สาระความรู้ที่เราแชร์ไปนะคะคุณผู้ชมสามารถเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะและครั้งหน้านะคะแต้วและคุณอากังฟูนะคะจะมีอะไรมาฝากคุณผู้ชมอย่าลืมติดตามนะคะรายการคุยกับกังฟูไว้ด้วยค่ะ
วันนี้นอนหลับ แล้วก็ฝันดีนะครับราตรีสวัสดิ์ครับ
สวัสดีค่ะ